นี่ครับ มันยามเบิ่งผลงานสวนทุเรียนนะครับ <coughs> เนี่ยสวนทุเรียนอำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับสวนทุเรียนภูเขาไฟนะครับราคาแพงนะครับ เออ อืมแบบดอกเต็มเลย นี่ตอนนี้เออก้อนที่ ผมเอามาทิ้งให้แกสองกระสอบนะตอนนั้นนะก่อนสิไปเชียงใหม่ต้นส้มแห้ง <laughs> มามือนี่โอ้โห ดอกเต็มต้น ไม่คิดว่าไปได้ ไปได้ผลผลิตนะครับต้นนี้ แต่มาเบิ่งตอนนี้จ้ะล่ะโอ้โห แต่ดอกหลายคักครับ อืม นี่ต้นส้มๆแห้งๆคือสิตายแล้ว เมื่อตอนนี้ใบเต็มพึบเลยครับแล้วดอกเต็มเลยแบบนี้ คักบอ ครับบรรยากาศสวนทุเรียนอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตำบลภูเงิน หมู่บ้านภูดินนะครับ สวนทุเรียนภูเขาไฟเบิ่งจากดินนะครับดินที่เป็นสีแดงนะ ดิน เห็นปะ นะครับดินเป็นดินแดงนะครับ นะครับไปเบิ่ง อ่าใครสนใจ ทุเรียนกันทรลักษณ์กับ เอ นั่นไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมสิเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ขายปุ๋ยพร้อมเอาทุเรียนไปขายอีกนะครับทุเรียนออก อ่าโอเคนะครับผมใครสนใจก็ทักมาหาผู้บ่าวไทยบ้านเลยนะครับ สวัสดีครับ